กวาดพรีเซนเตอร์เลยลูกตอนเนี้ยใช่
ฮะ
รู้สึกไงบ้าง
ยังเข้าได้อยู่นะคะ
ว้ายส่วนไหนส่วนไหนที่ว่าง
ยังเหลืออะไรบ้างที่ยังไม่เข้า
ส่วนไหนคะ
เหลือส่วนไหน
เยอะเหรอคะ
เยอะเยอะ
ได้อีกเยอะใช่ค่ะใช่อะไรที่เราชอบใช้มักจะมาดึงดูดเราเสมอใช่ค่ะ
เออ
นับนิ้วได้ไหมตอนนี้กี่ตัว
ใช่
ตอนนี้กี่ตัวแล้ว
แล้ว
เอาจริงๆหลิงก็ไม่ได้นับนะแต่ว่า ก็ทำงานไปเรื่อยค่ะไม่ได้รับ
แต่ก็คิวทอง
หลักแบบ
ใช่ค่ะ
ตลอด
ฮะ
คิวทองตลอดเลย
คิวทองไหมนี่ก็ต้องถามผู้จัดการหลิงไม่ <laughs> ไม่รู้คิวตัวเองเลยก็คือวันมันก็คือรู้แค่ว่าวันนี้ต้องทำงานอะไรแล้วพรุ่งนี้ต้องเตรียมอะไรบ้าง ใช่ค่ะ
เหมือน น่าจะเกินหลายสิบตัวไหมคะหลิงพรี
เกิน
30
เซนเตอร์ห
10
อัพ
ลิงใช่ทั้งหลิงแล้วก็คู่ออมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไหมอ่ะเกิน 10ไหม
ถึง
พี่แหม่มเท่าไหร่
หลายสิบตัวไหมคะ
หลิงไม่รู้
ยังไม่ได้นับเลย
เอายังไม่ได้
นี่ไง
แสดงว่านับไม่ไหว
นี่ขนาดผู้จัดการยังไม่ได้รับเลยหลิงก็นับไม่ถูกเลข1
นับไม่ไหวเพราะเยอะเกิน
2 3หนูยังนับไม่ถูกเลยเนี่ย
แสดงว่าเรียกว่านับไม่ไหวใช่ไหมคะ
นับ
นับได้แต่ยังไม่ได้นับ
นับไม่ถูก
นับได้ยังไม่ได้นับ
นับ ไม่ได้นับค่ะใช่ก็ทำงาน
แต่ก็คือเข้าได้อีก
เข้าได้อีก หนูชอบทำงาน I love my job
อ่
เออ
แล้วหนูก็จะเป็นทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
า
อ่า
หนูเพิ่มยอดขายให้กับ แบรนด์ที่หนูรัก
คุณหลิง คุณหลิงครับเขาบอกว่ามีคนเขาเมากันว่า
ใช่ค่ะ ฮะ
4 เดือนโกยไปเกือบ100 ล้านเลยอันนี้เรื่องจริงไหม
ฮะ
เออเออเออ
<laughs> ฮะ จริงเหรอคะไม่น่าใช่นะคะ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
หลายๆงานไงหลายๆ
ไม่แน่ไม่แน่ใจค่ะ
part
เออก็
แต่ว่าทุกวันนี้เราทำงานทุกวันเลยไหมพี่หลิงเต็มเดือนเลยไหม
เต็มเต็มเต็มทุกวันค่ะ
ถ้าอย่างในหนึ่งอาทิตย์นะคะเรามีวันหยุดบ้างไหมคะ
อืม ถ้า หนึ่งอาทิตย์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อย่างจริงๆอย่างที่เคยบอกว่าช่วงก่อนน่ะหลิงเคยทำงานแบบเกือบทุกวันก็คือทุกวันแล้วแหละค่ะแล้วก็วันหนึ่งบางทีก็หลายงาน จนตอนนี้หลิงรู้สึกว่าเออหลิงอยากมี เวลาดูแลตัวเองบ้างก็เลยขอแบบ ถ้าเป็นไปได้ ขอหยุดอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะดูแลร่างกายฟื้นฟูแบบจิตใจร่างกายของตัวเองใช่ค่ะ
แต่ก็มีเวลาแบ่งสรรจัดสรรเวลาให้กับตัวเองไหมครับช่วงเนี้ยหรือว่ามัน่ยังคิวแน่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช เรียกว่าในวันที่คิวแน่นๆเราก็ยังมีเวลาดูแลตัวเองใช่ค่ะ
ในหนึ่งวันเคยรับเยอะสุดกี่งานคะหลิง
สี่งาน
สี่งาน
ใช่ในหนึ่งวันสามารถวิ่งได้สี่งานค่ะ
ตอนนี้ร่างกายเราโอเคใช่ไหมคะเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรแบบเนี้ย
แข็งแรงมากนะคะ
เออ
แล้วหนึ่งวันที่เราได้หยุดอ่ะส่วนใหญ่หลิงจะทำอะไรคะออกกำลังกายหรือนอน
เออก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายแบบช่วงนั้นต้องการนอนหรือเปล่าแต่ว่าถ้าช่วงนั้นพักผ่อนเพียงพอหลิงก็จะเลือกที่จะไปออกกำลังกายหรือว่าพิลาทิส เพื่อที่จะให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงมากขึ้นค่ะใช่
ความฮอตของเราค่ะเราคิดว่าแบบ คนแบบ เราคิดว่ามันเพราะอะไรเอ่ยทำไมถึงแบบเอ้ยฮอตแบบคือไม่มีแผ่วเลย
เพราะอะไรคะ
เพราะความน่ารัก
เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ
เพราะความธรรมชาติ
ขอ ขอมอบไมค์ให้กับสื่อมวลชน เพราะอะไรคะ <chuckles>
ความน่ารัก
เพราะความน่ารัก
ความ ความ
น่าร
รับผิดชัอบ
ก
สื่อมวลชนบอกว่าความน่ารักค่ะ
ความทำงานแบบเก่ง นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เราก็เต็มที่กับทุกงานที่เรารับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่ารักกับคนรอบข้างก็คือหลิงก็เป็นคนที่ เต็มที่กับงานจริงใจกับคนรอบข้างอยู่แล้วอะไรที่เรารับมาเราก็ต้องรับผิดชอบแล้วก็ทำมันให้เต็มที่ใช่ค่ะ
กับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะหลิงคิดว่าแบบ มันที่สุดหรือยังหรือว่าคิดว่าไปต่อได้อีกไปได้อีก
ยังไปได้อีก
ไปได้อีก
อ่า
ไปได้อีกยังไม่ที่สุดค่ะไปได้อีกเรื่อยๆ
แสดงว่าเราก็ตั้งโกของเราไว้
เป้าหมาย
ว่าจะไปถึงจุดไหนพี่หลิงมองไว้ยังไง
เห็นหน้าแล้ว
โกสูงสุด
บ้าง เออใน
ที่วางไว้
โกสูงสุดเหรอคะ
ใช่ค่ะที่เราอยากไปให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืตอนนี้ระยะสั้นอยากเล่นหนังยังเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่เคยลองแล้วก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเราใช่ค่ะ
เล่นหนัง
แล้ว character ถ้าเกิดว่าได้เล่นหนังจะได้ character แบบไหนที่ต้องการ
ได้หมดเลยถ้าบทมันเหมาะกับเราบทดีเราก็อยากลองเล่นหลิงไม่ติด
ได้
พี่หลิงตอนนี้มี
เลย
ที่ผ่านมา
ผู้จัดมาทาบทามไหมคะมันมีมาจีบบ้างไหมเออ
มีทักทามบ้างหรือยัง
จริงๆคือตอนนี้เวลาคุยงานเขาจะไม่ได้แบบทักมาติดต่อหลิงโดยตรงก็คือต้องติดต่อผ่านผู้จัดการผ่านทางช่อง3เพราะฉะนั้นถ้าแบบไม่ได้เขาไม่ได้คัดมาจนถึงที่สุดหลิงก็จะไม่รู้ว่าอะไรที่ติดต่อผ่านเราบ้างค่ะ
ขอบคุณครับ แต่ก็
แต่เรา
ใช่
ถือว่าเป็นปีที่เป็นปีทองของเราเลยไหมครับสำหรับปีนี้เพราะว่ามันได้ทำอะไรหลากหลาย
เป็นเป็นปีที่ happy
go inter ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่30ยังแจ๋ว
อ่ะ
30กำลังดีค่ะ
30 ยังแจ๋วปีทองด้วยเลิศ
มีทองด้วยมีทองด้วย
แต่จริงๆหลิงปีทองหลายปีแล้วนะ
จริงเหรอคะ
หลายปีติดติดกันเลย
ยังหนูเพิ่งมาทำงานหนักๆ
สอง
ปีที่
ช่วงนี้
ปีเนี่ย 2 ปีปีที่แล้วก็
แล้วก็ พีคสุด
พีคๆแล้วนะ
อ๋อ
ๆแต่ก็ไปได้อีก
ไปได้อีก
อ่า
ใช่
แต่ความ
ทองขึ้นทองขึ้นช่วงนี้ ทองขึ้น
<laughs> เกี่ยวแล้วก็
แต่ความฮอตของหลิง
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะ
แต่ความฮอตของหลิงก็เกือบจะโดนคุกคามเรื่องมันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับที่เราโดน
อ๋ อ
ถามเรื่อง
ซาแซง
ที่เราไปแจ้งความ
ล่าสุดที่ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความเรียบร้อย
ซาแซงอะค่ะ
ที่ไปแจ้งความจริงๆคือเมื่อหลายเดือนที่แล้วหรือเปล่านะที่หนูเคยสัมภาษณ์ไว้อะค่ะคือก็รู้ว่าตัวเองว่ามีคนตามไปถึงคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งหลิงก็มอบอำนาจให้ทางช่องไปจัดการแล้ว
อ๋อ ที่
5 รายนี้คือกลุ่มเดียวกันเหรอ
ใช่ ก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะใช่
เห็นคุณตำรวจบอกว่า
สิ่งที่เราโดนกระทำคืออะไรบ้าง
อะไรนะคะ
เรา
สิ่งที่เราโดนกระทำต่างๆคืออะไรบ้างคุกคามต่าง
ก็เท่าที่ทราบมาก็คือ โดนตามรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อาจจะแอบ
บ้าง
ใช่แอบตามมาถึงพื้นที่ส่วนตัว อืมประมาณนี้ค่ะ
มีพฤติกรรมไหนที่เรารู้สึกว่ามันรุนแรงมากเลยอะสำหรับตัวเรา
จริงๆถึงพื้นที่ส่วนตัวหลิงก็รู้สึกว่ามันรุนแรงมากเกินไปแล้วใช่
อ๋อก็คือเข้า
คือล่าสุ
ก็คือห่วงความไม่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ดเห็นว่าคือคนขับรถก็คือถูกไล่ออกไปแล้วเพราะว่าเขา
คนขับรถของน้องออม มี
มีคนถ่ายข้อมูลให้กับ่ซาแซง
ใช เท่าที่ทราบมานะคะจริงๆคือ อันนี้ก็ต้องรอน้องออมเป็นคนชี้แจงเพราะว่าตอนนี้มันก็มี คนที่ต้องรับผิดชอบฝั่งนี้เขาเรียกว่าอะไรทนายเหรอหรือว่าทางช่องเขารับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าเท่าที่ทราบมาก็คือน้องออมก็ ไล่คนที่ส่วนเกี่ยวข้องออกแล้วใช่ค่ะ
เพราะว่า
อย่างที่เราตอนที่เราอยู่ด้วยพฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้าง
อืมจริงๆหลิงก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้อยู่กับคนรถ ของน้องออมนะคะใช่ก็ไม่ได้สนิทค่ะแต่ว่า
ครับ
ดูภายนอกก็ดู ปกติไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไร
อืม น้องออมมีเครียดมีกดดันอะไรไหมครับเพราะมันเป็นคนใกล้ตัวด้วยแล้วเป็นคนที่ไว้วางใจด้วยแต่ว่าก็กลับถูกขายข้อมูลสำหรับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่จริงๆก็ แอบเป็นห่วงน้องออมหมายถึงว่าคือเราก็แชร์กันทุกเรื่องว่าเออช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็รับรู้แล้วว่าเออน้องออมก็มีกังวลคือมันใครที่โดนมาก็คงกังวลแล้วก็เครียดแหละที่โดนคนใกล้ตัวทำแบบนี้เขาก็คงแบบเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
อย่าง
หลิง
ใช่
ตัวหลิงเอง
ให้กำลังใจออมยังไงบ้าง
ค่ะหลิง
ให้กำลังใจออมยังไงบ้างคือเห็นว่าเครียดอยู่เหมือนกัน
ใช่ตอนนี้จริงๆตอนนี้น้องออมดีน้องออมดีขึ้นนะคะหลิงก็ให้อาปูไงอาปูชิคกี้มาเยียวยาจิตใจ
เออแต่ว่าส่วน่ตัวคือออมนอกจากไล่ออกแล้วก็ดำเนินคดีกับคนนั้นด้วยไหมครับเพราะว่าข้อมูลของเราก็เหมือนเขาก็เอาไปขายด้วย
ใช ใช่ ใช่ก็อาจจะมีส่วนนี้ก็ต้องให้น้องออมมาชี้แจงแล้วก็ส่วนน้องออมก็มีมอบอำนาจให้ทางช่องด้วยค่ะ
ทางช่องเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ให้เขาดำเนิ
อืม
ของหลิงยังไม่ถึงกับ
น เรื่องนี้ต่อค่ะ
เจอ
แบบนี้ใช่ไหม
ปัญหาเหมือนออมใช่ไหมที่แบบคนขับรถ ทำเรื่องน่าตกใจมากเลย
อืมคือหลังจากเรื่องลิหลิงก็มีคุยกับคุณรถเพิ่มเติมด้วยว่าเออมีเกิดเห็นเพราะว่าพอคุณรถอยู่ด้วยกันก็จะมีการพูดคุยกันก็ เออก็ทราบคร่าวๆค่ะแล้วก็ถามว่าเออได้ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูด หมายถึงว่าบอกความแบบ
ความจริง
ไม่ได้ความจริงว่าเออห้ามนะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มาตรการในการดูแลตัวเองอะค่ะของทั้งสองคนเข้มข้นขนาดไหนคะหลิง พอเจออะไรแบบเนี้ย
พอเรื่องนี้ พอเรื่องนี้ออกก็มีเขาเรียกว่าบอดี้การ์ดเข้าทันทีเลย
อ๋อก็คือจ้างบริการเพิ่มเหรอครับ
จริงๆไม่ถ้าชีวิตประจำวันไม่ถึงกับมีบอดี้การ์ดขนาดนั้นคือหลิงกับน้องออมยังใช้ชีวิตปกติอยู่ค่ะแต่ว่าพอ
ครับ แต่พอเจอแบบ
มางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางผู้จัดหรือว่าทางช่องหรือว่าเวลาเราไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีคนที่มาดูแลความปลอดภัยเราเพิ่ม
พี่หลิงมันเกิดการระแวงมากขึ้นไหมเพราะว่าทุกย่างก้าวของเราตอนนี้มันต้องระวังมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืมจริงๆถามว่ามีไหมก็มีค่ะใช่ แต่ว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืมอืมอืม
ใช่มันก็ได้แค่แบบ ระวังตัวให้มากขึ้น แล้วก็ ถ้าจับได้ก็จะดำเนิน
คดี
คดี
เพราะว่าแต่ละคนที่เราเดินผ่านอืม
เราเสียใจไหม
เสียใจไหมที่โดนแบบนี้เพราะว่า
เสียใจไหมกับที่มัน เกิดเรื่องแบบนี้กับเราเพราะว่ามัน
เพราะมันเป็นของที่เราไว้ใจแบบคนใกล้ตัวเราอะไร
เป็นคนที่เป็นแฟนคลับเป็นอย่างเงี้ยพี่หลิง
อืม
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับหลิง
เสียใจสิเพราะว่าคนใกล้ตัวหลิงก็คือหลิงให้ใจเต็มร้อยอยู่แล้วใครที่แบบว่าเราให้ใจไปแล้วเขาแบบ ทำอย่างงี้กับเราเราก็เสียใจใช่
เอาเหลือคำถามเดียวเลย อ่ะโอเคค่ะคำถามสุดท้ายหลิงอยากบอกอะไรถึงซาแซงถึงคนที่ทำอะไรที่แบบคุกคามเนาะเกินความพอดีกับทั้งหลิงทั้งออมอะคะลูก
อืมก็อยากจะฝากอะไรดีอะจริงๆอยากให้หยุดการกระทำแบบนี้ซึ่งเราก็ ออกมา action ชัดเจนแล้วว่าถ้าจับถ้าเจอแล้วเราก็จะดำเนิน
คดี
คดีนะคะก็เพราะฉะนั้นใครที่แบบ ยังตามอยู่ก็วอนให้หยุดเลยดีกว่า เวลาทำงานเราก็เต็มที่กับแฟนๆทุกคนจริงๆหรือว่าใครที่ไม่ชอบเราก็อย่าทำแบบนี้เลยมันแบบทำร้ายจิตใจ ของศิลปินมากๆอืม
ไม่มียอมความใช่ไหม
ไม่มียอมความค่ะ
เออสู้ถึงที่สุด
ใช่
ได้
สู้จนถึง
ค่
ครับ
ที่สุด
ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ น้องตรง
Welcome to Star Society.